เผลอแป๊บเดียวได้ยินว่าปู่ขาวมาเข้าน้องเบสอีกแล้วค่ะ มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ ว่าปู่ขาวมาเที่ยวนี้เป็นจังใด มาให้แนวทางพี่น้องเอฟซีเฮาตัวใด ที่เพิ่นมาเข้าร่างน้องเบสก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดเอาไว้เด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี
ก่อนนี่ปู่
ปู่มาคัก
โอ้ย ปู่มาคัก
โอ้ ดีใจคักแล้วว่า
ปู่ละมักไม้คันเฒ่า
โอ้ย สาดก็บ่ได้เอามา
ขอเอาพื้นเดียวก็ฮอด
มั่ว
จ้า
มาจากประเทศลาว ปู่มามื้อนี้ได้หยังแน่เนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง มาฝากลูกฝากหลานปู่
เอาเงินมาฝากแล้ว
เอาเงินมาฝาก
กระเป๋าค่อยดิ เอาเงินมาฝาก
ว่าอยู่มิดมิด ไปแล้ว ลงไปพุ่นแล้ว คันมิดมิดจังซี่
มันว่ากวนดิเดี๋ยวนี้
ปู่ขาวมันอยากลงบ่
ปู่สิเอาเงินมาฝากว่าซั่นพี่น้อง เอฟซี
เอามาให้เท่าใดปู่
อย่าเพิ่มถามเราก่อนเด้อ อย่าเพิ่มให้เราเถียง เดี๋ยวให้เรา เรามักหลายไม้คันเฒ่านี่ มักคัก
ได้ยินข่าวว่าพระคุณเจ้าสิเอาไม้คันเฒ่ามาให้ว่าซั่น ได้มาว่าซั่น
เอาไปได้อยู่บ่ปู่ไม้คันเฒ่า เอาไปได้บ่
ไปรูปแล้ว
ไปรูปแล้ว งามหลาย ได้แล้วว่าฝากไว้นี่ก็ได้ว่าซั่น
โอ้ ไปรูปแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
ขึ้นไปชมเบิ่งใหม่ได้ไปหนังปู่ ขึ้นไปสูงๆ ไปรูปเบิ่งดู
ไปชมให้เห็นแหน่ บ่ทันเห็นนำ
โอ้ ไปอยู่เว้ย โอ้
พูนน่ะ
งามหลายไม้คันเฒ่า
งามหลาย
โอ้ย
ใช่ ปลายมันคือเหลี่ยมยุบๆ แท้ล่ะ
ได้ยินข่าวว่าพระคุณเจ้าเอาไม้เฒ่ามาให้ก็เลยมาเอา
เพิ่นไปบอกตัว เพิ่นไปบอก ฝันว่าเพิ่นไปบอก เพิ่นอยากได้ไม้คันเฒ่าใหม่ ก็เลย เออ ไม้คันเฒ่าอยู่โซนไหนเหรอปู่ พุ้นละโซนบ้านฮ้างว่าซั่นเด้ บอก มันบ้านฮ้างอีหลีบ่ <laughs> อันไม้คันเฒ่าอยู่โซนบ้านฮ้างเด้อ ไปตัด อัน ไปเอามาให้แหน่
เด้
อย่างรอวัดบ่มี มีอันเดียวนี่ ย่างออกวัดมีอันเดียวแม่
สูงปานใดหือปู่ ความสูงแหม
สูงอยู่ ปู่มักหลาย
ปู่มักหลาย
ปู่สิเอาไปประเทศจีนนำติ
ประเทศลาว
ประเทศลาว ปู่ขาวติ
ปู่ขาว
เอาเมือนำได้เด้อ เอาเมือนำได้บ่ปู่ โอ้ย
เพิ่นมารับเอา
มักหลายไม้คันเฒ่านี่
โอ้ คือเย็นแต่น้อย
โอ้ย
มักหลายเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพระคุณเจ้าไม้คันเฒ่ามาให้ว่าซั่นเลยอยากมาหลาย
อยากมาหลาย
โอ้
บริษัท
เจ้าหอบมีหมดแล้วยาย
มากหลายไม่กันเท่านะเจ้าก็ถามมึงได้เป็นหยัง
โอ้ยงามคักบ่ปู
ยำครับ
โอ้ยมางามคักแต่ลูกคักลูกแม่แท้คุณน่ะ
มันได้ไม่กันเท่าละปูก็เสี่ยวหยังเนาะมาแลกเปลี่ยนนี่ปู
ปูอยากได้ผลไม้
เออ
ได้ผลไม้อีกบ่ปูได้ผลไม้ปูก็ต้องไปบอกลูกบอกหลานแล้วจังสิได้ไป
จังสิมีเงินไป
จังสิมีเงินไปซื้อเนาะ
ซื้อ
เออ
มีเงินมีอัดไปซื้อมาให้
เพราะมันมีอาจนี่ปูเอ้ยบอกลูกบอกหลานในเด้องวดนี้
มาบัดนี้ลงมาลงมา
ได้ยินว่าเสี่ยวโอนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งที่ถามพอถามมื้อแน่เพิ่นว่าเสี่ยวอัดให้เพิ่นให้หลายปานใดมื้อน่ะ
โอ้ปูเสี่ยวอัดให้ลูกให้หลานให้หลายปานใดเนาะเนาะ
โอ้ยคือสิมาแต่ไก่เนาะเป็นตะเมียเนาะ
น่าจะประเทศลาวพุ่นแหล้วบ่ธรรมดาเด้
ปูเพิ่นได้ไม้กันเฒ่าเนาะเพิ่นบอกไปตัดไม้กันเฒ่ามาให้เพิ่นเพิ่นว่าไม้กันเฒ่าอยู่บ้านห้างว่าซั่น อยู่นั่งบ้านห้างเด้อครับอยู่สวนว่าซั่น
โอ้น่ะรูปหนวด
เออย่างรอเบิ่งไปก็ไปเห็นปั๊บเลยแต่สิแม่นอันนี้ตัวเพิ่นว่าไม้กันเฒ่า
มักหลาย
คนน่ะ
น้ำหลาย
โอ้จะมันห่วงรอไว้ปู
ห่วงรอ
โอ้เป็นแต่ผู้สาวหลายเว้ยปูน
ผู้สาวเล่าวหลายบ่ปู
หลาย
คือบอกมาแบ่งเลยเนาะบัดนี้
เออพอท้องใสเพิ่นอยากได้ไหมปู
ได้น้ำอยู่เด้
ได้ก็ตามมาเอา
พูดน่ะ
ได้ก็ถามมาเอา
หอมหอมมาหอมมานี่โดนบ่ปู
โดนอยู่
โอ้มาแต่มื้อเช้าเด้อบ่
โอ้หนวดปูเป็นแต่ยาวเนาะ
ว่าใส่อัดมาสั่งนี่ให้หลายปานใดฮะ
ได้หลายเด้อจังสีแล้ว
ว่าได้ไม้คันเท่าล่ะเสียวอัดมาให้สั่งใส่หลายปานใด
เกี่ยวเงินเราอัดมาให้นะให้หลายบ่
ให้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
สาธุ
สาธุ
บ่มักไว้ก็เท่าไหร่
มักผู้มักไม้คันเท่าหลาย
เพราะว่ามักไม่กันเท่าหลายให้ฮอดรางวัลที่หนึ่งบาทนี่
ไม่กันเท่านี่ยาวจักศอกละปู
ความสูงความ
ความสูงจักศอกเนาะปู
ไปขึ้นไปวัดเบิ่งไหมปูโอ้ยมากหลายวัดได้จัก
โอ้
จับนะจับนะ
ปูเจ็บแอว
โอ้คุณน่ะเออเพิ่น
เอาวัดเบิ่งดูความสูงสูงเท่าไหร่ปู
เป็นจะได้หกตัวบ่ว่าติ
เป็นจะได้รางวัลที่หนึ่งบ่ปู
เพิ่นให้เพิ่นใหญ่รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นว่า
เอาปูกำลังคิดอยู่
เงาอยู่
เอาอยู่
เงาจักศอกว่าท่านเจตูมันถาม
เพิ่นอยากรู้ยาวจักเม็ดนั่นแหม่ปู
2 เมตร
2 เมตรสิบ่แม่นความเล่าอยู่
ก็แล้วแต่ผู้ตัดเด้อหมองนี้
ไม่ได้ลี
แล้วแต่อาจารย์แล้วอาจารย์ตัด
จักมันเท่าใดเจเจตูยังบ่รู้เลย
ข้ารูปหนวด
กันสิประมาณนั้น
ผู้ใดเทิงรูปหนวด
ความรอ
เออเพิ่นน่ะโอ้
คือสิงามเนาะหนวดเนาะ
เอาปานนั้นล่ะจังค่อยสิค้ำปูไหวแข็งแรงวะ
2 เม็ดเลยบ่ปู
อืม
2 เม็ด
อ๋ออ่อนสั้นไม่เท่าแล้วได้ไม่เท่างามแล้วก็
นิมนต์ปูลงมาปูบัดนี้นิมนต์ปู
เพิ่นไปเข้าฝันใส่ชุดเขียวแบบนี้ล่ะ
โอ้
ไปครับแม่ยา
ใส่ชุดเขียวอยากได้ไม่กันเท่า
โอ้ ย
มาเฮ็ดรอเถอะเนาะ
ป่านนี้ยังแข็งแรงอยู่เดี๋ยวว่า ยาดีมันจะทั้งไหน
ความพร้อมพุ่นเด้
ขึ้นน่ะอาจารย์ต้องใส่ถามหายาดีน้ำปูแล้ว
ยาดีแล้วล่ะ
เออ
สาวกะมักนี่เฮ็ดจังได๋บ่โพดแท้
สาวกะลายบัดนี้ อาจารย์ต้องใส่อิสา
ได้ของดีนำแล้วล่ะ
ยา ยาสมุนไพรเตี่ย
ไปต้องใส่อยากได้ของดีนำว่าซั่นเออ
เอาสมุดปากกามาให้ปูหน่อยเด้อ
ยาเท่า
โอ้
โอ้เลขหยังคือสูงเถอะวะ
อืม
เลขบน
เลยสูงติ
จะเฝ้าตอบก่อนเพิ่นเพิ่นบอกเฮา
ตัวเดียวแล้วข่อยเห็นอยู่ต้นตะเคียนมื้อเช้านี่
โอ้ย
130
130
ตัวนี้บ่ปู
นี่ละ
นี่ละ
อืม
ตัวเดียวนี่บ่ปูโคโลนี่บ่
สองตัวเด้อปูบาทนี่เอาไม้ดูเขียนเทิงๆมันจังสิได้อัดหลายมาสั่งว่า
โอเลขท้ายสองตัวบ่
เออ
เอาคิดดีๆเด้อปู
โอ้ยข้า
พูดน่ะโอ้ย
ข้ารออยู่โอ้ยหน่อย
ความรอนี่
ขันจันผู้สาวบ่หลายดิตีปู
อืม
ขันบ่รออืม
คือหลากแห้งแต่เนาะบัดนี้เนาะ
คือสีดแห้งแต่เนาะบัดนี้
ไม่คันเท่างามคันอยากได้หยังไปเข้าฝันเด้อสิไปหามาให้
หางคือคักแท้
เทคนิคเท่ว่า
ของแท้บ่ปูเหยียบไปเลย
เหยียบ
ก็คาถาใส่พ่อ
ตัวคือโหดจะบัด
งาน
โอ้ย
งานอยู่จึก
อุ้ยไม่คันเท่าสักคุณน่ะ
จึก
สักไว้พร้อมแล้วพี่น้อง
อุ้ยสักไปพร้อม
ไว้น้ำเลย
130 60
เออ
อย่าให้ผู้ใดเอาไปได้ว่าซั่น
130กับ60เด้อค่ะท่านผู้ชม
6กับ9ตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้อง FC ครับ อย่าลืมหมุนหัวขึ้น
ปูหยัง
แม่นคักเหรอบ่ปู
ปูหยังว่าเพิ่นอยากรู้ผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่ทันได้รู้จักชื่อปูเพิ่นอยากรู้แม่ปู ปูชื่อว่าจังไดว่าซั่น
เออเว้ย
ปูหยังน้อปู
ปูขาว
ปูขาว
ขาว
มาผู้เดียวติเอาย่ามานำบ่
ผมมาคนเดียว
ผู้มาผู้เดียว
มาผู้เดียวตัวสิบ่ไปร้อยเหรียญสาวอยู่ว่าสิลืมอย่าลืมตัวเลขเด้อกูก็เหยียบไปแล้วไปค่าเหรียญสาวอยู่บ่ไหวดิ
ปูเมื่อวันที่16ปูอย่าลืมไปกองสลากเด้อ
กูจะไปดิลูก
เออ
ไปก้อนหมูนี่ล่ะ
พ่อไม้ขั้นเท่าแล้วอย่าลืมไม้ขั้นเท่าเด้อไปกองสลาก
กูจะแม่ก็เท่าไปรอด
เออกูจะมาขั้นเท่าไปรวดไปกัน
เรียกเอาโลดแม่กันเฒ่างาม
บ่แม่นขี่ได้พุ่นติไม้กันเท่า
งามคัก
ขี่ได้ไปหอบึ้งบึ้งพุ่นแล้ว
นิมนต์เด้อปูคัน
เออ
ก่อนกูจะกลับกูรู้แม่ก็เท่ากลับไปนั่ง
เออไป
ไป
โอ้ไปส้มไปได้บ่เนาะ
พูดน่ะ
โอ้ยเพิ่นไม่เก็บ
เอาไปกันเท่าไปน้ำเด้อปูเด้อ
โอ้ยไป
ได้บ่เนาะปูเอ้ย
เรียกเอาเลย
อืม
เรียกเอาโลด
ไปปูสิกลับแล้วปูสิเอาไม้กันเท่าไปน้ำมาสั่น
ไปทั้งคนไปทั้งคน
ได้
หลังไว้เนี่ย
โอ้ย
หลังเลยดิ
จับเอาหลังเราไปนำเด้อเออแม่นอยู่เนาะ
หลังมันเพราะอย่างนี้
มากหลายโอ้ว่าสิ
แม่นว่าถามมันคำเดียวพวกหวยฝันเลย
อาจารย์ดีใจแล้ว
อาจารย์ฝันได้เท่าไหร่
บ่แม่นแม่ก็เท่านี่แหน่
อาจารย์นั่งนั่งนิมนต์นิมนต์
จ้ะ
เว้ยบ่ติ
พอแล้ว
ถาม
มาถามอาจารย์ได้ยินข่าวว่าอาจารย์เล่าฝันเกี่ยวไม้ขั้นเฒ่า
เมียบ่เมียบ่น้องเบส
อาจารย์ฝันว่าจังไดค่ะ
มือนั่นเพิ่นใส่ชุดเขียวนี่ล่ะไปครับยา
ค่ะ นี่คือเลขน้องเบสที่ปูขาวมาเข้าล่างเนาะค่ะ ปูก็เขียนให้130เนาะค่ะสองตัวเพิ่นก็เขียนให้60ก็ เข้ากันกับพระอาจารย์ฝันเนาะค่ะ พระอาจารย์ก็ฝันว่า ปู่อยากได้ไม้กันเฒ่า น้องเบสก็อยากลงมาหาไม้กันเฒ่า ดีใจว่าพระคุณเจ้าเอาไม้กันเฒ่ามาให้แล้วว่าซั่นค่ะ นั่นนะคะ เลขที่เพิ่นเขียนให้ 130 ค่ะ แล้วก็ 60 ค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถืกก็บ่ว่ากัน พี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาเนาะค่ะ สิได้มีกำลังใจหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พี่น้อง FC เฮาถูกหวยรวยเงิน ในวันที่ 16 นี่กันสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ